สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับ ช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับ รอบเช้าของเราเหมือนเดิมครับพี่นะครับ จิบกาแฟเบาๆกับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับ วันนี้ก็ 1 ชุด 1 ถาดนะครับ มานำเสนอพี่ๆนะครับในยามเช้าก็เบาๆนะพี่นะ ราคาเริ่มต้นที่300 บาท พร้อมส่งทุกรายการ ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยพี่นะ เอาไว้เป็นกำลังใจกันนะครับ สำหรับช่องทางการติดต่อผมขึ้นไว้แต่เริ่มต้นเลยพี่นะ ผมจะขึ้นแบบว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยนะ พี่ๆจะมองเห็นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรหรือไลน์นะ เน้นย้ำนะพี่นะ โทรจะไวกว่า เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผู้พี่ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มให้เลยแล้วกันนะครับ สำหรับรายการแรกนะครับ เอาละพี่เอ้ยนะ พระวันนี้ดูเด็ดเผ็ดมันแน่นอนนะครับ รายการแรกนะครับ รายการแรกจะเป็นองค์นี้เลยนะครับ องค์นี้เป็นพระสวยมาก พระแท้ดูง่ายพี่นะครับ หลวงพ่อขอมครับพี่นะครับ อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าพุทธโคดมนะครับ หลวงพ่อขอมวัดไผ่โรงวัวปี 05 นะ นะครับ เป็นพิมพ์เล็กครับพี่นะครับนะ เล็กพริกขี้หนู แต่บอกเลยว่าสุดจัดครับพี่เรื่องพุทธคุณนะครับ เอาพระแท้ๆนะครับในยามเช้าๆแบบแท้ดูง่ายนะครับ หลวงพ่อขอมวัดไผ่โรงวัวพี่นะ ก้นเนี่ยกึ่งเป็นเขาเรียกอะไรนะ วงเดือนเลยพี่นะครับนะ ก้นกึ่งเป็นวงเดือนเลย เอา 400 บาท หลวงพ่อขอมวัดไผ่โรงวัวปี 05 นะครับ 400 400 แล้วก็เหรียญนะ อันนี้จะเป็นเหรียญวัดไร่ขิงนะครับ ซึ่งเหรียญนี้นะครับนะ ออกปี 1 อะไรนะ 12 หรือ 15 1 อะไรนะพี่ ประมาณนี้แหละนะครับ เหรียญวัดไร่ขิงนะครับ เหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับ เอา 300 300 บาทนะครับ หลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับ ก็บอกแล้วราคานะครับ เช้าๆก็ต้องราคาเบาๆแบบนี้เลยพี่ เช้าๆนะครับ ต้องราคาเบาๆแบบนี้เลยพี่นะ ไปต่อ องค์นี้พี่ สำหรับองค์นี้นะครับ จะเป็นของหลวงพ่อทาครับพี่ เศียรแหลมนะครับ เศียรแหลม หลวงพ่อทาเนื้อสวยมากครับพี่ ดูคราบเบ้าเลยนะครับ นี่ครับพี่นะครับ สัญลักษณ์ของหลวงพ่อทานะ นะครับ เอา 500 บาท 500 บาทนะครับ หลวงพ่อทาครับพี่ เศียรแหลมนะครับ พ่อทาวัดพะเนียงแตก 500 บาทนะครับ เนื้อสวยจัดจ้านมากนะครับ ต้องใช้คำนี้เลยพี่ เนื้อสวยและจัดจ้านมาก 500 บาทนะครับ 500 บาทแล้วก็ตามด้วยองค์ไหนดีอะนะครับ เตารีดหลวงปู่ทวดครับพี่ แหมเนื้อเขาแห้งเห็นไหม เนื้อแห้งและเนื้อแดงนะครับ แดงนิยม อมแห้งๆนะครับ แดงนิยมอมแห้งๆนะครับ ในแห้งแก๊กเลยนะครับ 05 นะครับ เตารีด A05 นะพี่นะ นับคราบเบ้าดินคราบความเก่า อันนี้คือพระแขวนพระใช้ครับพี่นะ ร่องรอยการตกแต่งตะไบด้านข้างแนวนะ เบอร์ตะไบจากกลางๆนะครับนะ เบอร์ตะไบจากกลางๆครับพี่ พระสวย ก็ผมบอกแล้วว่าพระเขาสวยโดดเด่นและเป็นธรรมชาตินะครับ พระเขาสวยโดดเด่นและเป็นธรรมชาติเนี่ย ดูช่อเนี่ย 900 บาทนะครับนะ จัดได้จัดนะ 900 ครับพี่นะครับ แบ่งปันกันไป สำหรับองค์ต่อไปนะครับ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเอียครับพี่นะครับ เหรียญมังกรคู่นะครับนะ มังกรคู่หลวงพ่อเอียครับพี่ สวยมากนะครับ ถ้าถามเรื่องความสวยความเดิมนะพี่นะ ผิวพรรณแห้งๆนะครับ ผิวพรรณแห้งๆครับพี่ แห้งแก๊กแห้งเดิมๆเลยพี่นะครับ แห้งแก๊กและแห้งเดิมๆเลยพี่ เอางี้แล้วกัน เหรียญเดียว 400 นะครับ 400 บาทครับพี่ เหรียญหลวงพ่อเอียนะพี่นะ เหรียญมังกรคู่ดูง่ายสบายตา 400 บาทนะครับ มา 400 บาทต่อเนื่องเลยพี่นะครับ สำหรับองค์ต่อไปนะครับ องค์นี้ หนุมานแนมนะองค์นี้พี่อุ้ยโดดเด่นเลยนะนะจริงๆเลยต้องบอกเลยว่าพระองค์นี้นะพี่นะเป็นพระที่โดดเด่นและเป็นธรรมชาตินะครับโดดเด่นและเป็นธรรมชาติครับพี่นี่ดูดิ เห็นไหมดูดิ รอยจานด้วยนะครับมีร่องรอยในการจานด้วยเอาไป700 บาทนะครับหนุมานไม้แก่พี่นะครับหลวงพ่อสุนวัดสารากุลครับพี่นะครับเป็นลิงจับเข่า นะครับเป็นลิงจับเข่าครับพี่หลวงพ่อสุนวัดสารากุล นะครับเอา700 บาท700 บาทนะครับพระเปิดโลกนะครับโอ้ยเปิดโลกนะพี่นะเปิดโลกเปิดรับทรัพย์เลยพี่เอ้ยนะครับนะเนื้อสวยมากอันนี้น่าจะเป็นพิมพ์ออกจะเป็นพิมพ์ใหญ่หรือเปล่านะจะไม่ใช่องค์เล็กอ่ะนะแล้วเนื้อกำแพงเพชรเนี่ยเนื้อกำแพงเพชรจ๋าๆเลยนะครับไม่ใช่เนื้อธรรมดานะเนื้อจ๋าๆนะพี่เนื้อกำแพงเพชรนะครับดูง่ายสบายตาครับพี่นะเปิดโลกมือทิ้งดิ่งนะเพื่อนะเปิดโลกยืนต่อ400 บาทนะครับ400 บาท400 บาทแล้วก็องค์ต่อไปนะครับสำหรับองค์ต่อไปนะพี่นะเป็นองค์นี้อันนี้จะเป็นพระปิตาบานเย็นนะครับเนื้อผงแบบว่าไขขึ้นสวยๆเลยนะครับเนื้อผงไขขึ้นสวยๆเลยพี่แล้วพี่ๆดูด้านหลังนะนี่คือร่องรอยในการจานยัน และจานเก่านะครับแล้วไม่ใช่แกล้งจานจานเก่าๆจานเดิมๆไขสวยๆ ต้องใช้คำว่าไขสวยมากนะครับต้องใช้คำว่าไขสวยมาก เอา900 บาท นะครับ900 บาท องค์นี้พี่นะนี่เป็นลิงหลวงเมื่อกี้มีหลวงพ่อสุนจับเข่านี่เป็นพ่อดิ่งครับพี่นะจับหลักนะครับพ่อดิ่งจับหลักโอ้โหแล้วเนื้อนี่ไม่ต้องพูดถึงครับพี่นะเป็นรากรักเนาะนะเป็นไม้รักดูดิไม้มีน้ำหนักเบาแล้วมีความแห้ง นะครับไม้มีน้ำหนักเบาแล้วมีความแห้งครับพี่มีรอยจานพี่เห็นไหมนะแผ่วๆ เห็นไหมพี่แผ่วๆนะครับมีรอยจานนะพี่จ๋ามีรอยจานให้พี่ๆได้เห็นอย่างเด่นชัดนะครับมีรอยจานให้พี่ๆได้เห็นอย่างเด่นชัดครับพี่ องค์นี้นะครับสำหรับลิงหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวเอาไป700 บาทนะครับลิงพ่อดิ่ง700พ่อดิ่ง700แล้วก็องค์นี้พี่แนวนี้จะเป็นเขาเรียกอะไรพระพิฆเนศนะครับนะองค์นี้จะเป็นเทวรูปนะพี่นะเทวรูปช้างพระพิฆเนศนะครับเนี่ยดูสไตล์ในการ เขาเรียกสไตล์ในการแกะนะครับนะสไตล์ในการแกะดูพื้นผิวนะครับดูความเก่าโอ้โหนี่ต้องใช้คำว่าเก่านะดูดิรอยจ้ำแดงนะครับเก่านะพี่ลองดูรอยจ้ำแดงนะนี่คือรอยจ้ำแดงที่เป็นธรรมชาตินะครับนี่คือร่องรอยจ้ำแดงที่เป็นธรรมชาติสำหรับองค์นี้เอา900 บาทนะครับเทวรูปอันนี้เป็นเทวรูปช้างนะครับขอ900 บาท900 บาทแล้วก็องค์ต่อไปนะพี่นะครับสำหรับองค์ต่อไปอันนี้เป็นเหรียญ ซึ่งเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญของหลวงพ่อเกษมนะ แท้ดูง่ายเหรียญล่มดำแห้งๆเลยแล้วปีลึกด้วยนะครับพี่ดูปีเนี่ยปี18นะครับปี18ครับพี่นี่ครับพี่หลวงพ่อเกษมเขมโกปี18นะลำปางพี่พระแท้ดูง่ายเลยเหรียญกลมนะครับเหรียญกลมแท้ดูง่ายๆพี่ดำเดิมๆเลยเนี่ยนะครับถ้าเหรียญนี้ไม่สวยไม่มีเหรียญไหนที่จะสวยกว่านี้แล้วล่ะพี่นะครับสวยๆเดิมๆเลย นะครับเห็นไหม เดิมๆเลยพี่เอา600บาทนะครับ600 บาทแล้วก็เหรียญนี้พี่ นะครับเหรียญนี้จะเป็นเหรียญของหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่า เห็นไหมนะครับหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเท่า นะครับเหรียญมะขามเท่านี่พี่ดูเหรียญด้านหลังเนี่ย พี่ๆลองดูฟอนต์ตัวหนังสือนะครับแล้วดูพื้นผิวนะครับดูฟอนต์ตัวหนังสือแล้วพี่ๆดูพื้นผิวสำหรับองค์นี้เอาไป500นะครับปู่สุขปากคลองมะขามเท่า500 บาทนะครับ มาต่อนะสำหรับรายการต่อไปครับพี่นะครับองค์ต่อไปจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรพระสมเด็จนะครับเนื้อนี่คราบแป้งเดิมนะ นะครับพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับพี่ โอ้โหคราบแป้งเดิมๆเลยไหมนะครับนะแป้งแห้งแป้งเดิมแป้งเก่านะครับนะพิมพ์สวยคมชัดลึกครับพี่แนวนะสภาพใช้ก็อาจจะมีร่องรอยในการใช้แบบช้ำนิดนึงแนวนะแต่พระได้เดิมและได้ความเป็นธรรมชาติแนวพระได้เดิมและได้ความเป็นธรรมชาติครับพี่พื้นผิวนี่บอกเลยว่าจี๊ดจัดนะครับจี๊ดจัดจี๊ดจริงครับพี่ ค่อยๆไล่ค่อยๆรับชมนะพี่นะนับด้านข้างรอยสับรอยตัดพี่เห็นไหมนี่เดี๋ยวผมเอียงให้ดูนับรอยสับตอกนะครับรอยสับรอยตัดที่ชัดเจนนะ นะครับเราจะมีมวลสารนะครับเป็นก้อนๆๆนะพี่นะดูคราบด้านหลังนะพี่ลองสังเกตคราบด้านหลังนะ เนี่ย เห็นไหมพี่สังเกตนะพี่นะคราบด้านหลังจะมีร่องรอยความหนึบและนุ่มแนวจะมีร่องรอยความหนึบและนุ่มองค์นี้เอา700 บาทแนวพระสมเด็จ700 บาทแล้วก็องค์นี้ อันนี้ก็พระสวย แนวสำหรับองค์นี้เป็นเนื้อชินเงินนี่พี่นะพระร่วงหลังริม นะครับพระร่วงหลังริมครับพี่เนื้อชินเงิน เนี่ยดูดิ นับหลังริมเนื้อชินเงิน พระได้ธรรมชาติพระได้สวย นะครับพระได้ธรรมชาติพระได้สวยได้โดดเด่นและไม่เหมือนใครพี่ดูดิแล้วดูพิมพ์ไหมพิมพ์ก็จะสง่าผ่าเผยนะครับองค์นี้เอา600 บาท600 บาทนะครับพระปิตาลึกลับอีกแล้วนะพี่นะเป็นพระปิตาเก่าแน่นอนพี่ดูเนื้อดินะเป็นเนื้อผงคุกรักนะครับแล้วพี่ดูรอยรักนะมีรอยลั่นนะพี่นะในรักเขาจะมีรอยลั่น นะร่องรอยเขาจะลั่นแบบเป็นธรรมชาติ เห็นไหมร่องรอยเขาจะลั่นแบบเป็นธรรมชาติด้านหลังเป็นตัวยัน นะครับด้านหลังจะเป็นตัวยัน สวยมากนะองค์นี้นะเอา700 บาทนะครับพระปิตาเนื้อผงคุกรักนะครับ700 บาทแล้วก็พระปิตานะครับตามด้วยพระปิตาสายวัดสะพานสูงนะพี่นะครับจะเป็นเนื้อออกผงคุกรัก เห็นไหมจะเป็นเนื้อออกผงคุกรักครับพี่ เก่าแห้งและสวยนะครับที่เป็นพระที่ไม่ธรรมดานะพี่นะดูความแห้งเขาดินะพี่ๆลองมองถึงความแห้งดิแห้งมากแห้งสุดๆเนี่ยแห้งมากแห้งสุดๆเลยพี่ดูเนื้อดิ เห็นไหมแห้งแบบแห้งแก๊กเลยดู องค์นี้ผมเอา900 บาท นะครับ900 บาทพี่มีร่องรอยการปิดทองที่เป็นธรรมชาติและทองเดิมๆเลยไหม900 บาทนะครับ900 บาทนะครับสำหรับองค์ต่อไปนะองค์ต่อไปจะเป็นองค์นี้เลยนะครับพระสังกระจาย นะครับพระสังกระจายพี่หลังยัน นะครับพระสังกระจายหลังยัน นี่ดูนี่ เห็นไหมพระสังกระจายหลังยัน เนี่ย แนวองค์นี้จะเป็นของอาจารย์เจ๊กวัดเขาแดงแนวไม่ยังอาจารย์เจ๊กเขาแดง สังกระจายหลังยันเนี่ยพี่หล่อโบราณนะพี่นะอาจารย์เจ๊กเขาแดงนี่ด้านหลังตัวยันเนี่ย เอา700 บาทนะครับ องค์นี้ครับพี่องค์นี้ก็สวยนะครับนะเป็นชินราชนะพี่นะผมขออนุญาตเรียกว่าชินราชแล้วกันนะเป็นพระเนื้อดินนะครับเป็นพระเนื้อดินครับพี่รูปทรงแบบว่าชินราชนะครับรูปทรงแบบว่าชินราชเนื้อสวยมากนะครับนะต้องใช้คำนี้เลยพี่เนื้อสวยมากด้านหลังมีร่องรอยลายนิ้วมือนะครับด้านหลังมีร่องรอยลายนิ้วมือในการกดพิมพ์ อันนี้ชัดเจนนะองค์นี้ชัดเจนเอางี้แล้วกันพี่องค์นี้นะ300นะครับ300ชินราชนะถือว่าแบ่งพี่ๆไปแล้วก็องค์นี้นะพี่นะเป็นพระเลี่ยมเงินนะครับเป็นพระเลี่ยมเงินซึ่งเนื้อด้านในนะครับนะเป็นเนื้อผงพุทธคุณนะนะครับเนื้อด้านในเป็นเนื้อผงพุทธคุณพี่พระไม่เก๊อยู่แล้วนะครับนะจริงๆเลยพระองค์นี้ฟอร์มพระองค์นี้ไม่ใช่พระเก๊นะครับนะแต่ผมยังหาที่หาทางไม่เจอนะครับพี่ๆท่านใดมีความรู้ความเชี่ยวชาญหรือคลับคล้ายคลับคลานะครับในราคาที่แบบบางๆเบาๆนะครับนะสามารถจับต้องได้ นะครับราคาบางๆเบาๆและสามารถจับต้องได้องค์นี้เอาสัก900จะได้ไหมสัก900จะได้ไหมพี่ สวยมาก นะครับสวยมาก900 บาท สำหรับองค์ต่อไปนะครับ900 บาทแล้วนี่เลยนี่โอ้โหองค์นี้ไม่ใช่ธรรมดานะพี่นะเนื้อไม่แห้งเก่าแก่งเลยนะ แห้งเก่าและแก่งเลยพี่นะครับนะองค์นี้โดดเด่นและเป็นธรรมชาติแนวต้องใช้คำนี้เลยพี่โดดเด่นและเป็นธรรมชาติ เห็นไหมโดดเด่นและเป็นธรรมชาติเอางี้แล้วกันพี่สำหรับองค์นี้นะครับผมเอา300นะครับพระรอด300 บาทนะครับพระรอด300 บาทพระรอดอันนี้เป็นหลวงพ่อแลนะครับอยู่ไหนนะครับเดี๋ยวผมเข้าให้ดู หลวงพ่อแลครับพี่นะครับใช่ไหมนี่เดี๋ยวผมเข้าให้พี่ๆได้รับชมนะครับเดี๋ยวผมเข้าให้พี่ๆได้รับชมเลยดีกว่านะครับจะได้รู้ว่ามันจริงนี่ว่าพี่นะครับหลวงพ่อแลเนี่ยผมเข้าให้พี่ๆได้รับชมเลย นะครับนี่อ่านตรงนี้ได้เลยพี่นะครับสมเด็จปกโพนะพี่นะหลวงพ่อแลวัดพระทรง นะครับหลวงพ่อแลวัดพระทรงกับพี่พระแท้ดูง่ายนะแต่พี่ไปแกะออกจากกรอบนะ เนี่ยแต่พี่ไปแกะออกจากกรอบเอานะครับนะหลวงพ่อแล วัดพระทรง พระสวยนะครับแล้วดูเนื้อเนี่ย ก็พระแท้ดูง่ายพี่นะครับก็พระแท้ดูง่ายพี่ต้องจัดแต่เจออย่างนี้ไม่จัดไม่ได้ เนี่ยเจอแบบนี้ไม่จัดไม่ได้ครับพี่นะเป็นตลับหลังปิดพี่ๆไปงัดตลับอ่อนออกเอานะครับพ่อแลเอา700บาทนะครับ มาต่อครับนะสำหรับรายการต่อไปกับพี่นะครับองค์นี้เลยโอ้โหนี่เป็นเหรียญหล่อโบราณแนบนะ2468แนบเหรียญ2468ครับพี่นะเหรียญห่วงเชื่อมขวางแนบเหรียญห่วงเชื่อมขวางครับพี่นะ2468แนบเหรียญลึกนะแนบเหรียญลึกนะครับผมองค์นี้เอา700 บาทแนบแหม่เขย่าใจในรอบเช้าๆไปพี่700 บาทนะครับองค์นี้พี่นะ700แล้วก็นะครับสำหรับองค์นี้น่าจะเป็นเป็นเหรียญชินราชครึ่งซีกนะครับเหรียญหล่อชินราชครึ่งซีกนะครับเนี่ยด้านหลังเป็นตัวยันเนี่ย เขาว่าเป็นที่ไหนนะครับนะเขาว่าเป็นที่ไหนเดี๋ยวผมขออนุญาตดูที่ให้เลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตดูที่ให้พี่ๆเลยแล้วกันนะครับว่าจะเป็นที่ไหน นะครับว่าจะเป็นที่ไหนนะครับ มาเดี๋ยวดูให้ นะครับเหรียญหล่อแบบนี้นะครับนะเขาว่าเป็นหลวงพ่อเกิดนะครับนะเป็นหลวงพ่อเกิดครับพี่เหรียญหล่อหลวงพ่อเกิดพิมพ์ส่งน้ำวัดทับหลวง แนววัดทับหลวง เนี่ย นะครับเนี่ยเขาพิมพ์เนี่ยเหรียญหล่อหลวงพ่อเกิดพิมพ์ส่งน้ำวัดทับหลวงนะครับพิมพ์ส่งน้ำวัดทับหลวงครับพี่ นี่ครับดูยันเด้ดูยันได้นะครับนะของอะไรมันเทียบกันได้เนี่ย ดูตัวยันได้เลยพี่ แล้วของอะไรมันเทียบกันได้สำหรับองค์นี้นะครับนะหลวงพ่อเกิดวัดทับหลวงนะครับนะหลวงพ่อเกิดวัดทับหลวงเอาแบบว่าราคาเบาๆเลยนะ700 บาท นะครับ มาตอบนะสำหรับรายการต่อไปครับพี่นะครับจะเป็นพระปิตานะครับนะเป็นพระปิตาพิมพ์ปั้นนะครับนะของหลวงพ่อท้าววัดทองครับพี่นะครับเป็นฐานสูงนะครับฐานสูงแล้วเนื้อดูดิ สวยมากนะครับนะมีการปั้นนะพี่นะไม่มีรอยตะเข็บ ไม่มีร่องรอยตะเข็บน้ำเนื้อสำริดนะครับเนื้อสำริดและไม่มีร่องรอยตะเข็บนะพี่นะเป็นในการปั้นแปะได้สวยมากพี่ตัวยันเห็นไหมเนี่ย อักขระตัวยันชัดเจนและเป็นธรรมชาตินะครับอักขระตัวยันชัดเจนและเป็นธรรมชาติ เนื้อสวยแบบนี้พี่นะครับจริงๆเลยไม่ควรพลาดนะครับจริงๆเลยไม่ควรพลาดสำหรับองค์นี้เอาไป 1,500 บาท นะครับหลวงพ่อทับวัดทองครับพี่พิมพ์ฐานสูง 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาทแล้วก็เหรียญในพี่นะเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับอันนี้จะเป็นพระป่า โอ้โหดูเนื้อเนี่ย นะพี่ลองดูเนื้อเนี่ยศูนย์ลีเนี่ย เดี๋ยวเห็นไหมดูตัวศูนย์เนี่ยจะเป็นตัวลีเห็นไหม แนวนะสวยๆแนวนะผิวเดิมๆผิวพรรณยิ่งๆเลยพี่แนวหลวงพ่อแดง เนี่ยจัดแบบว่าจัดจ้านเลยแนวต้องใช้คำนี้เลยพี่จัดแบบว่าจัดจ้านได้เลยพี่ หลวงพ่อแดงวัดเขาได้อิฐ สำหรับพ่อแดงองค์นี้นะครับก็ราคาแบบว่าเขาเรียกอะไรราคาเบาๆแบบเร้าใจ แนวราคาเบาๆแบบเร้าใจเลยเอาไป700 บาทแนวหลวงพ่อแดงวัดเขาได้อีก700 700แล้วก็หลวงปู่บุญครับพี่แนวนะเป็นรูปทรง กีบบัวนะเกีบบัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วพี่นะครับเนื้อเมฆพัดเนื้อเมฆพัดนะครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับตัวอักษรตัวฟอนต์ด้านหลังนะพี่นะความเก่าความแห้งและเนื้อแนวและเนื้อเขาเก่า เก่าแห้งแนวนะไม่ได้เก่าธรรมดานะเก่าและแห้งแห้งดูดิเอาไป700 บาทแนวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว700 บาทนะครับ700 บาทแล้วองค์ต่อไปนะครับสำหรับองค์ต่อไปนะพี่นะนะครับเป็นองค์นี้ นี่ก็เนื้อสวย นะครับองค์นี้ก็เนื้อสวยครับพี่นะจะเป็นพิมพ์เขาเรียกพิมพ์ต้อปะแนวนะหลวงปู่ทวดครับพี่เดี๋ยวดูเนื้อเขาเนี่ยนะครับนะเนื้อเขาจะ ร้าวๆลั่นๆแห้งๆนะครับนะเป็นพิมพ์ต้อ ผาสวย นะครับนะพระสวยสง่าผ่าเผยมากสำหรับองค์นี้นะเอาไป700บาทนะครับหลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวดพิมพ์ต้อ700บาทนะครับ700บาทแล้วก็ปกโพครับพี่นะปกโพโอ้โหสวยจังดูเนื้อนี่นะครับนะเป็นพระนครปฐมใช่ไหมนะนครปฐมหรือนนท์หรือที่ไหนนะเดี๋ยวผมลองเข้าให้ดูนะนะครับเดี๋ยวผมจะลองเข้าพี่ๆได้รับชมดีกว่านะครับจะได้รู้ที่เลย จะได้รู้ที่เลยพี่นะครับเดี๋ยวเข้าพี่ๆได้รับชมเลย นะสำหรับองค์นี้ นี่ครับพี่นะผมมีข้อมูลอยู่ผมมีข้อมูลอยู่พี่นี่เข้าให้ดูเลยนะครับอันนี้จะเป็นพระที่เป็นพระสมเด็จวัดดอนโคสีตารามนะครับสมุทรสาครบอกแล้วนะครับสมุทรสาครพระแท้ดูง่ายแนวสมเด็จพระสมเด็จวัดดอนโคสีตารามครับพี่สมุทรสาครนะบอกนนท์บอกปทุมบอกมั่วเลยผมนะครับเป็นของสมุทรสาครนะครับเป็นของสมุทรสาครครับพี่วัดดอนโคสีตารามพระสมเด็จนะ สมุทรสาครนะครับก็อย่างว่าแหละอันนี้มันก็ยังอาจจะเป็นพระพื้นที่พี่ๆท่านใดท่านหนึ่งแหละ อยากให้พี่ๆได้ไปใช้พี่พระแท้ดูง่ายนะครับพระแท้ดูง่ายนะครับสมเด็จปกโพแบบเนี้ย ลงกุผมว่าไงก็ต้องลงกุนะครับดูด้านหลังเนี่ยดูคราบเนี่ย นะพี่ๆลองดูคราบด้านหลังเนี่ย สวย นะสวยเดิมๆเนี่ยสวยเดิมๆเราเอาไป หนึ่งโอ้ย 1,000เนี่ยเอาไป400พอนะเจ้า 1,000ซะแล้วนะเจ้า 1,000ซะแล้วเอา400นะครับแหมจะไปถึงขึ้น 1,000เลยจะไปถึงก็ 1,000เลยพี่เนี่ยนี่องค์นี้พี่นะองค์นี้จะเป็นเชียงแสนใช่ไหมแล้วเขาว่าเป็นเชียงแสนอะดูเนื้อเนี่ยเนื้อออกทองแดงเถื่อนนะ นะครับเป็นเนื้อออกทองแดงเถื่อนนะเป็นพระเชียงแสนนะครับนะเจ้าของบอกมานะครับอันนี้ผมก็ไม่แม่นหรอกนะแต่คือว่าเจ้าของบอกมาผมก็ต้องจัดไปดิแนวเขาบอกเป็นเชียงแสนแล้วก้นเนี่ยดูดิ เหมือนเป็นรอยมวลสารหรือรอยปูนหรือรอยร่องรอยในการอุดใดๆทั้งสิ้นนี่แหละแนวนั้นนี่คือด้วยความเก่าแนวนะพระอย่างนี้มันจะเก๊ไงพี่นะพระแบบนี้พี่นะเราต้องมองถึงอายุพระเลยนะเราต้องมองถึงอายุพระเลยพี่ ด้วยความเก่าอันล้าวลั่นนะพี่นะด้วยความเก่าอันล้าวลั่นแบบนี้ สัก800บาทได้ไหม สวยมากพี่800นะครับ800บาทนะครับองค์ต่อไปนะครับองค์นี้เลยพี่โอ้โหองค์นี้มันพระบางเชียบเลยดิ เนื้อพระบางมากแล้วเนื้อเห็นไหมเนื้อกำแพงเพชรเลยอ่ะอันนี้เก่าแน่นะครับอันนี้เก่าแน่ดูคราบไข่ดินะพี่ลองดูคราบไข่ดินเห็นไหมอันนี้เก่าแน่นะองค์นี้เก่าแน่นะครับนะไม่ว่าจะเป็นแร่มะขามนะครับไม่ว่าจะเป็นแร่มะขามเอ่ยนะครับนะไข่ดินคราบความเก่านะครับเส้นขีดข้างซุ้ม ด้านหลังนะด้านหลังก็จะมีแร่มะขามเหมือนกันนะครับแร่มะขามเหมือนกันดูดิ เนื่องด้วยจากเนื้อดินกำแพงเพชรนะครับนะเนื่องด้วยจากเนื้อดินกำแพงเพชรพี่ๆน่าจะมองออกนะว่าเนื้อดินแบบเนี้ยของกำแพงเพชรแบบเนี้ย เก่าจริงเนี่ยเขาเก่าจริงแล้วก็ดูรูปทรงก็ได้ไม่มีผิดเพี้ยน900พี่ขอราคานิดนึงนะครับขอ900บาทนะครับแล้วก็นี่เลยพี่นะมาพร้อมตลับเลยพิจิตรพี่นะครับพิจิตรเม็ดข้าวเม่านะพิจิตรเกตคดเนี่ยเนื้อชินเงินนะ นะครับเนื้อชินเงินนะพี่นะนะครับนะพระคือต้องใช้คำว่าพระแท้ทุกองค์แหละนะครับเป็นเนื้อชินเงินเดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูเนี่ย พิจิตรเกตคดพี่ เนี่ยใช้แบบเนี้ยคือมันเขาเรียกอะไรมันน่าสบายใจดีอะ อันไหนสวยก็หย่อนหน่อยอันไหนอันไหนไม่สวยก็ราคาเบาๆหน่อยพิจิตรเม็ดข้าวเม่านะครับนะพิจิตร เนี่ยองค์เล็กๆนะครับนะอันไหนสวยขอ500อันไหนไม่สวยขอ400นะครับองค์สวยๆเงี้ยเนี่ยองค์สวยๆที่มีแขนมีวงแขนอะไรเงี้ยนะขอ500เนี่ยขอ500นะองค์ที่ไม่ค่อยมีหน้ามีตาก็ขอ400บาทอย่างเงี้ยเนี่ย400เนี่ย400บาทนะครับนะองค์ป้อมๆองค์สั้นๆนี่ขอ4องค์ยาวๆเนี่ยขอ5นะครับมานะครับเอาแท้ๆมาแบ่งกันให้แท้ๆมาแบ่งปันให้แล้วก็ สำหรับองค์ต่อไปนะครับนะเป็นพระเขาเรียกว่าหลวงพ่อพรหมสอนรอด ดูเนื้อดิพี่นะครับดูข้าวน้ำทองดูสาแดงนี่พี่นะพระหลวงพ่อพรหมสอนรอดนะครับพระสวยมากนะครับหลวงพ่อพรหมสอนรอดนี่เดี๋ยวผมเข้าไปดูนะครับเดี๋ยวต้องมีข้อมูลยืนยันนะครับไม่เชื่อกันซะอีกไม่เชื่อกันซะอีกพี่จริงหรือเปล่านะครับช็อตเด็ดพูดจริงหรือเปล่านี่ นะครับนี่เข้าไปดูเลยเนี่ยหลวงพ่อพรหมสอนรอดนะพระผมแท้ด้วยนะนะครับมีพิมพ์เสียนลายเสียนอะไรเนี่ยนะไอ้นี่ผมแยกแยะพิมพ์เขาไม่ถูกหรอกนะครับนะนะครับผมก็แยกแยะเขาไม่ถูกหรอก นะครับเดี๋ยวผมเข้าไปดู นะครับนี่ดูนี่ของเขาเป็นเนื้อสำริดของเราเป็นเนื้อทองเหลืองดูนี่หลวงปู่พรหมสอนรอดนะครับ นะครับเสียนลายเขาดูตรงไหนอะ เสียนลายเสียนอะไรเงี้ยนะครับผมก็ไม่มั่นใจหรอกพี่แต่ผมเน้นพระแท้ดูง่ายไว้นะครับเน้นพระแท้ดูง่ายไว้ให้นะครับมาลองรับชมดูที่แท้จริงเปล่า นี่ดูเนื้อเนี่ย เห็นไหมดูเนื้อเนี่ย เนื้อดูเนื้อดูกระแสเนี่ย เนี่ยพี่ลองดูเนื้อดูกระแสดูหน้าตานะครับนะดูร่องรอยการตกแต่งนะพี่ดูด้านหลังนะพี่นะคราบน้ำทององค์นี้ต้องใช้คำว่าสวยมากแล้วมีรอยรอยรากผักชีไหมนะครับมีรอยลายและมีรอยรากผักชี สวยเดิม แนวสวยเดิมและธรรมชาติองค์นี้เอา นะครับองค์นี้เอาเท่าไหร่เดียว เอาไป1,500 1,500 บาท 1,500 บาทแล้วก็องค์นี้พี่นะครับนะอันนี้จะเป็นพระของนี่ผมเข้าไปดูนะครับนะเขาว่าเป็นนางพญาพิมพ์ซุ้มหยิกซุ้มเว้าซุ้มอะไรเนี่ยนะครับนะพิมพ์ของหลวงพ่อพ่วงวัดกกนะครับหลวงพ่อพ่วงวัดกกเนี่ย แนวพระกรุเนื้อดินพิมพ์ซุ้มหยักนะครับหลวงพ่อพ่วงวัดกก2473นะครับ2473ครับพี่ นะพระหายากนะครับจริงๆเลยพระเนี่ยดูดิ มีประวัติบ่งบอกหมดเลยนี่แนวหลวงพ่อพ่วงแนวเรื่องมหาอุดคงกระพันแนวเนื้อดินเผาของหลวงพ่อพ่วงบอกเลยว่าสุดยอดนะครับเนี่ยแม้วัตถุมงคลของท่านนะครับหลวงพ่อพ่วงวัดกกนะครับแล้วก็จะเป็นพระของกรุงเทพเนาะ สวยแนวนะสวยแล้วพระแท้ดูง่ายนะครับหลวงพ่อพ่วงวัดกกนะครับนะพิมพ์ซุ้มขยัก เอา900 บาท นะครับ900 บาทนะครับหลวงพ่อพ่วงวัดกกนะครับ900นะครับแบ่งปันไปนะครับแบ่งปันไปพี่900นะครับ900 บาทแล้วก็องค์นี้พี่นะครับสำหรับองค์นี้นะครับที่เขาเรียกว่าไกเซอร์นะครับสมเด็จไกเซอร์เดี๋ยวผมส่องให้ดูเนื้อใกล้ๆนะครับเดี๋ยวผมส่องให้ดูเนื้อใกล้ๆนะครับสมเด็จไกเซอร์นี่พี่ดูเนื้อเขาเนี่ยนะครับดูร่องรอยเนื้อร่องรอยค่าความเก่านะครับนะค่าแป้งโรยพิมพ์เดิมๆนะพิมพ์พระแห้ง พิมพ์พระแห้งแก๊กเลย นะครับพิมพ์พระนี่แห้งแก๊กเลยพี่ดูดิ นะครับไกเซอร์400แนวนี่แบ่งให้เลยดูเนื้อเนี่ยแนวนี่ดูมวลสารนี่พี่นะนะครับดูร่องรอยเทาแนวนะนี่เศษไม้เศษก้านธูปนะครับเศษไม้เศษก้านธูปนี่ดูด้านข้างเนี่ย สวยๆแบบนี้ไม่มีแล้วนะสวยๆแบบนี้ไม่มีแล้วนะ สำหรับองค์นี้นะครับเอา400 บาทนะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อทารุ่น3นะครับพระแท้ดูง่ายเลยพี่ดูเนื้อเนี่ย นะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อทาครับพี่รุ่น3นะครับรุ่น3รูปทรงหยดน้ำ ลองเข้าไปดูได้พี่นะเป็นพระหลักยอดนิยมเลยนะ นะครับเป็นพระหลักยอดนิยมเลยพี่นะครับสำหรับเหรียญหล่อหลวงพ่อทานะ เผื่อพี่ท่านใดอยากได้พระสวยไว้ใช้นะครับเผื่อพี่ท่านใดอยากได้พระสวยไว้ใช้ครับพี่เหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกขอ 2,500 บาท 2,500 บาทครับพี่นะครับหล่อหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตก 2,500 บาทนะครับ แล้วก็องค์นี้ครับพี่สำหรับองค์นี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับนะเขาเขียนไว้เนี่ยพระร่วงหลังรางปืนลพบุรีพี่นับยุคหลังชินเงินนะครับอันนี้เป็นชินเงินนะนะครับอันนี้เป็นชินเงินนะไม่ใช่ชินอะไรเลยนะพระสวย พระสวยและสวยมากนะครับพระสวยและสวยมากนะครับเป็นเนื้อชินเงินครับพี่ดูเนี่ยเขาใส่ตลับไว้เนี่ย นะครับผมก็ไม่เคยแกะนะครับมาเดิมๆเลยพี่ นะครับมายังไงให้อย่างนั้น นี่ดูคราบเนี่ยนะครับมายังไงให้อย่างนั้นเลย เนื้อชินเงินเอา 1,500 1,500 บาทนะครับดูนี่ดูหน้าดูตาลพบุรีจ๋าๆเลยเนี่ย นะครับเห็นไหมหน้าทรงลพบุรีเนี่ย พระสวยนะครับพระสวยนะพี่นะไม่ใช่พระทั่วๆไปนะนี่ดูด้านหลังเนี่ย หลังรางปืนนี่พี่อันนี้เป็นกู่ถ้ำมหาเถรหรือเปล่านะครับก็ยังว่าอยู่นะอันนี้ก็ไม่มั่นใจนะครับนะเอางี้ว่าให้พี่ๆได้ศึกษาหรือสะสมเลยดีกว่าเอาไป 1,500 บาท นะครับ1,500 บาทนะครับพระสวย พระสวยมากพี่นับ 1,500 บาทขออนุญาตใส่ไว้ก่อน กลัวจะไปมีแบบโดนโลหะเขาก็แทกพอโดนโลหะเขาแทกก็จะเป็นรอยขีดรอยนู่นรอยนี่นะครับแล้วก็จะเสียนะก็จะเสียพระอีกนะครับเดี๋ยวจะเสียราคานะครับ 1,500 บาทนะครับไปต่อสิพี่นะครับนะองค์นี้ นะครับองค์นี้จะเป็นขุนพันเสกนะกะไหล่ทองก็พี่นี่โค้ดเขาเนี่ย พี่ลองดูโค้ดนะนะครับนะนี่เป็นขุนพันเสกนะ สวยมากครับพี่นะครับนะอะไรยี่กอหงไหมนะครับที่เขาเรียกว่ายี่กอหงไหมแต่เขาให้ดูดีกว่านะครับเพื่อเป็นเขาเรียกนะเพื่อเทียบกับข้อมูลที่ชัดเจนนะครับที่เขาเรียกว่ายี่กอหงไหมนะครับของขุนพันเสกนะ นะครับของขุนพันเสกนะต้องเข้าตรงไหนนะเขาต้องเข้าตรงไหนถึงจะได้รู้เนี่ยนะครับนี่ตรงนี้ได้ไหมเนี่ยเหรียญยี่กอหงเนี่ยนี่โอ้โหเป็นไงพี่เดี๋ยวเทียบให้ดูเนี่ยดูโค้ดเขานะคมกิ๊บเลยของเราก็คมนะครับคมกิ๊บเลยเส้นขนแมวนี่ครับเหรียญยี่กอหงขุนพันธลักษ์เสกนะพี่นะปี2541เนื้อทองแดงกะไหลทองเนี่ยครับวัดบรมธาตุพระนครศรีธรรมราชนะพี่นะนครศรีธรรมราช โอ้โหกะไหลทองพี่ สวย นะครับกะไหลทองของผมสวยนะพระได้เดิมพี่ปี41นะขุนพันเสกนะ ไม่เอาเหรอพี่เนี่ยพระเดิมๆเลยเนี่ย ไม่จัดพระแบบนี้จะไปจัดพระแบบไหนพี่ เอาไป700 บาทพี่นะครับยี่กอหงนะครับยี่กอหงครับพี่ขุนพันเสก เหรียญแท้ๆเดิมๆเนี่ยพี่เนี่ยครับในราคา700 บาท อันนี้เป็นทองแดงจริงๆพี่ดูเนี่ยรอยถลอกเขาจะมีอยู่หน่อยเนี่ย เห็นไหมเนี่ย รอยถลอกของเหรียญเนี่ยจะมีนิดนึงเนี่ยเห็นไหมเราจะเห็นเนื้อด้านในเป็นทองแดงพี่กะไหลทองนะครับทองแดงกะไหลทองนะครับต้องจัดนะพี่ปี41ขุนพันเสกด้วย700 บาทนะครับผมว่าเป็นราคาที่สุดคุ้มนะนะครับเป็นราคาที่สุดคุ้มนะแล้วก็องค์นี้พี่นับเนื้อว่าน ซึ่งเนื้อว่านแบบนี้พี่ดูไข่นะครับไข่เขาจะขึ้นเป็นฝ้าเป็นชั้นมาเลยนะไข่จะขึ้นเป็นฝ้าเป็นชั้นแล้วพี่ดูหน้าเนี่ย นะครับอันเนี้ยเนี่ยพี่นะผมมีเขาเรียกว่าอะไรนะตัวเทียบให้พี่ๆได้รับชม นะครับตัวเทียบให้พี่ๆได้รับชมเดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูนะครับไม่รู้ว่าลบไปหรือยังเนี่ยไม่รู้ว่าลบไปหรือยังนี่เดี๋ยวจะเข้าให้พี่ๆได้รับชมดีกว่านะครับนะบอกเลยว่าเร้าใจแน่นอนของผมนะครับมีตัวเทียบให้ดูอีกต่างหาก นะครับมีเทียบให้ดูอีกต่างหาก น่าจะเป็นนี่เปล่า เนี่ยหน้าเขาจะง่ายๆขึ้นไปเงี้ยเนี่ยอาจจะเป็นพัทลุงหรือเปล่าเขาอ้อด้วยพี่ เนี่ยหน้าเขาจะเป็นแบบ แหงนหน้าขึ้นไปงี้เปล่า ได้ไหมหงายหน้าขึ้นอะไรเงี้ยเนี่ยดูดิใจคล้ายพิมพ์นี้ป่ะเนี่ยเขาอ้อปี06เปล่า พัทลุงป่ะเนี่ยเขาอ้อเปล่า นะครับเขาอ้อหรือเปล่านะครับนะก็คลับคล้ายคลับคาอยู่นะนะครับก็คลับคล้ายคลับคานะก็มีหลายพิมพ์เห็นไหมวัดโพท่าเตียนก็มีแนวหน้าเขาจะเป็นแบบเขาเรียกอะไรหันมาทางขวามือเราอะแนวหันมาทางขวามือเราเนี่ย
วัดม่วง
นะครับนะอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเนี่ยดูหน้าเนี่ยดูหน้าจะเป็นแบบ เหมือนแบบเขาเรียกอะไรนะเหมือนเขาอ้อก็เหมือนนะปี06เห็นไหม เขาอ้อก็เหมือนแนวเขาอ้อก็เหมือนที่เป็นพิมพ์ใหญ่นะแนวอันนี้จะเป็นวัดหมื่นระงับปี06เหมือนกันแนววัดหมื่นระงับก็คลับคล้ายคลับคาเหมือนกันเห็นไหมก็คลับคล้ายคลับคาอันนี้คือผมพยายามเปิดเทียบให้ดูเลยเนี่ยไม่หมื่นระงับก็เขาอ้อนะครับก็มีอยู่2วัดเนี้ยนะครับที่คลับคล้ายคลับคาเลยองค์นี้นะ เห็นไหมดูเนื้อดิ อาจจะเป็นที่ไหนก็ได้แนวนะคือที่ไหนก็ได้พี่ปีก็ลึกอยู่แล้วปี06อ่ะเอาไป600เนี่ยเอาไป600 บาทแนวรายการสุดท้ายและท้ายสุดกับพี่วันนี้ก็จะเป็นรุ่นนี้ เข่าจม นะครับนะเข่าจมครับพี่นะชินราชในพี่นะชินราชหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมพิมพ์เข่าจม เอางี้ดีกว่านะครับนะผมลองให้พี่ๆได้ลองได้พิจารณาแนวนะเพราะว่าพิมพ์เข่าจมเนื้อจะเป็นแบบว่าออกรอยแบบเหนอะๆหน่อยพระจะไม่ค่อยสวยคมกิ๊บกับเหมือนพิมพ์เข่ารอยถ้าพิมพ์เข่ารอยจะเป็นระเบียบเรียบร้อยพี่นะครับนะพระจะเป็นระเบียบเรียบร้อยพระจะสวยแต่ถ้าเข่าจมเมื่อไหร่แล้วก็นะครับจะเป็นแบบเนี้ยก็จะมีเม็ดเดือดบ้างแนวนะรอยเหนอะรอยเนื้อเกินนะครับนู่นนี่นั่นดูด้านหลังเนี่ย สไตล์การหล่อโบราณแบบเขาได้หล่อเป็นอินโดจีนเลยนะหล่อเป็นอินโดจีนเลยเนี่ยดูเนื้อเนี่ย อันนี้ใช่รอยจานไหมไอ้ที่กวนอยู่ก้นหอยเนี่ย พี่ว่าไง เนี่ยใช่รอยจานไหม ใช่ไหมผมไม่ได้สังเกตนะด้านหลัง อย่างก็ตัวรอฤาษีใช่ไหมฤาษีป่ะลือป่ะเนี่ยตรงนี้เป็นรอยขมวดเป็นคนเพิ่งสังเกตเลยนะ มีอีกไหม เนี่ยมีอีกไหม ที่องค์นี้มีรอยจานมือด้วย เนี่ยใช่ดิเนี่ย รอยจานมือพี่นะมีรอยร่องรอยในการจานมือด้วยนะ องค์นี้เอา3,500 3,500 บาทนะพี่แนวนะโอ้โหร่องรอยในการจารเขาธรรมชาติและชัดเจนนะพี่3,500 บาทเนี่ยวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆสนใจรายการไหนก็สายด่วนสายตรงก็มาผมได้เลยนะพี่นะพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ